สวัสดีครับทุกคนผม xBuszysky นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า ไอ ดี ไก่ หนึ่งแสนเพชรนะครับของร้าน Buszysky Shop นะผมหรือก็คือร้านผมเองนั่นแหละเดี๋ยววันนี้ผมก็จะให้ดูก่อนนะครับว่า ไอ ดี เวลหนึ่งเนี่ยโดยที่แบบไม่มีอะไรเลยของผมเองเนี่ยมันจะ มันจะแบบมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะครับนี่นะครับผมไอเทมก็ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับผมก็จะมีแค่ Portal อันนี้น่าจะเป็นของอีเวนท์ที่กิจกรรมแจกมานะครับผม Battle Pass ก็ไม่มีนะครับผมก็คือเป็น ไอ ดี แบบ เพิ่งเริ่มเล่นเลยครับดังนั้นผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาลอง รีวิว ไอ ดี หนึ่งแสนเพชรของร้านผมเองดูซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เตรียมหรืออะไรนะครับผมก็คือว่า ไอ ดี เนี่ยผมก็ไปหาจากมาอีกทีนึงแล้วก็มาลงไว้หน้าร้านเนาะเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะคุ้มแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านตัวเองเลยแล้วกันนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปหน้าเว็บของ Buszysky Shop กันเอาละครับตอนนี้ก็อยู่หน้าเว็บของ Buszysky Shop แล้วครับผมซึ่งก็คือเว็บของผมเองเนาะพี่ก็ได้ทำการเติมเงินไปแล้วนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมโดยวิธีการเติมเงินของเว็บนี้นะครับผมก็จะมีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับผมก็จะมี True Money Wallet นะครับเป็นระบบซองอั่งเปาเนาะหรือใครไม่สะดวกเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีธนาคารนะครับผมก็คือสามารถเติมเงินแล้วก็ส่งสลิปเข้าเช็คเว็บแล้วก็ได้รับ point ไปเลยนะครับผมอ่ะมาครับมาเริ่มกันเลยโดยที่ ไอ ดี ของผมที่จะวางขายอยู่ที่ในหมวดหมู่ของสินค้านะครับก็ไปที่บริการแบบ Anime Adventure นะครับผมแล้วก็จะอยู่ในบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่เพชรนะครับผมสินค้าก็จะอยู่ที่นี่นะครับผมผมก็จะลองซื้อดูนะครับผมดูซิว่าจะคุ้มหรือเปล่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับซื้อไปอ่ะทีนี้ ไอ ดี ก็จะได้แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้คนตัดต่อเนี่ยเซ็นเซอร์ไว้นะครับผมว่า ไอ ดี คือตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราลองไปล็อกอินกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองใส่เข้าไป ไอ ดี ที่เราซื้อมาคนตัดต่ออย่าลืมเซ็นเซอร์ให้ผมด้วยนะอย่าลืมนะโอเคนี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ล็อกอินเข้ามาสู่หน้าของ ไอ ดี ที่เราซื้อมาได้นะครับผม Buszysky Shop ไม่โกงนะครับผมเข้าได้จริงๆนะครับผมไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไอ ดี นี้ก็ซื้อต่อมาเพื่อลงหน้าเว็บอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันนะครับว่ามันจะตึงหรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันนะครับผมนี่เรียบร้อย ไม่ได้มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะครับผมก็คือ ไอ ดี สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทหน้าเว็บ Buszysky Shop แล้วผมเดี๋ยวเราลองดูกันเลเวลหนึ่งร้อยสามนะครับโหมีเออร์วินหนึ่งตัวเลเวลห้าสิบเก้าเดี๋ยวลองดูไอเทมในกระเป๋ากันเนาะเออพวกนี้คืออะไรพี่เออ หืม คืออะไรอ่ะพี่ไม่เข้าใจมันคืออะไรหรอ Anniversary Star ซึ่งได้อะไรพี่ก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาเปิดเล่นกันเนาะหน้า skin ก็ไม่มี relic ไม่มี portal ไม่มีนะครับผม gift ไม่มี star มี หุยหกร้อยหกสิบหก หกร้อยหกสิบเอ็ดอันซึ่งไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะครับเพราะพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน โอเคก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับส่วน quest นะเดี๋ยวลองดู โอ้ได้สามร้อย เพชรจากเดิมมีอยู่แสนกว่าอยู่แล้วนะครับผมแสนหนึ่งโอ้แสนสองแล้วนะครับ โห อุ้ย นี่นะครับ Infinity อ่าไม่รู้ว่าเขาได้ลง Infinity ให้เราหรือเปล่านะครับแต่ก็ช่างมันเถอะ story ก็โอเคไม่เป็นไรส่วนเดี๋ยวมาดู unit กันนะครับ Unit พวกนี้อืมผมรู้สึกมันรกช่องกระเป๋าไม่รู้ใครคิดมันผมมานะเดี๋ยวผมจะลองขายทิ้งให้หมดเลยว่าผมคงไม่เอาอ่ะ สิบแปดตัวได้อีกพันห้าเป็นสามพันละกิลไม่มีนะครับ area ก็น่าจะไม่มีเดี๋ยวเราดู Battle Pass นะผม Battle Pass Level หกสิบนะครับผม นี่นะครับ Battle Pass Level หกสิบนะครับไม่เคยมีการกดเคลม แต่ว่าอันเนี้ยพี่ไม่รู้ว่ามันบอกว่าเหลืออยู่สามวันเนี่ยถ้าเป็น ไอ ดี ไก่ที่ลงหลังจากเนี้ยพี่ไม่รู้นะครับพี่ไม่พี่ไม่การันตีให้นะว่ามันจะกดรับได้หรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวพี่จะลองกดรับดู โอ้โห ฮะ ได้ mythic ด้วยเหรอ อันนี้อันนี้พี่ไม่มีความรู้นะผมน้องๆน้องๆที่รู้ก็ฝากบอกด้วยกันนะครับได้ mythic มาหนึ่งตัว ไม่ใช่ละได้มาสองตัว แล้วก็ Star Cube สามอัน แล้วก็ Star Fruit แคปซูลคูณสอง แล้วก็นิวสุกุนะสองไอ้นิวสุกุนะนี่พี่รู้นะครับเห็นน้องๆน้องที่สนิทกับพี่ชื่อว่าชิบะนะครับผมเขาบอกว่ามันเอาไว้รี stat เอส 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 อะไรสักอย่างนึงแหละนะครับพี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันเนาะ โอ้นี่นะครับ Battle Pass รับมาคุ้มๆเลยโอ้ได้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้ใช้ไงพี่ก็ไม่รู้อีกอ๋อมันคือสุ่มแล้วได้ Star Fruit เอาไว้ไอ้นี่ปะเอาไว้ อีโวแน่ๆเลย ใช่ป่ะเดี๋ยวลองดูสิเดี๋ยวลองกดใช้ดูครับว่าพี่เข้าใจถูกหรือเปล่าโอเคใช้ ดูสิ อ๋อจริงๆนะครับ Star Fruit นี้เอาไว้ อีโวนะครับผมอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราลองมาเปิดนั่นก่อนนะครับไอ้ที่เราได้แคปซูลอะไรมานั่นแหละพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวลองกดใช้สักสิบอันไปเลยนะครับ ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวลองกดดู อืม Star Cube นี่เขาให้ทำอะไรอะฮะเปิดได้เพชรได้ด้วยเหรอ โหเปิดแล้วได้เพชรด้วย โอ้โหสนุกละ Buszysky โอ้โห สบายแล้ว Buszysky เดี๋ยวเราดูนะครับก่อนเปิดเรามีเพชรอยู่แสนสองแล้วเดี๋ยวเรามาดูเปิดหมดได้เท่าไหร่หลังจากนี้เราจะทำการเพิ่มความเร็วคลิปวิดีโอนะเพื่อความรวดเร็วลุยโห Star อันนี้น่าจะคุ้มมั้งเนี่ยอืมได้ Star Remnant เอาไว้รี stat ด้วย ไปลุยลุย เฮ้ยได้อะไรมาไม่รู้อะเมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้นะครับผมไปดูซิเมื่อกี้เหมือนว่าจะได้ Anniversary Dragon Ball อ๋อสะสมไว้ครบเจ็ดชิ้นเพื่อรับรางวัลพิเศษซึ่งก็คือไม่รู้ว่าคืออะไรนะผมแต่ไม่เป็นไรเปิดต่อในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะพี่ไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าเปิดครบก่อนครับไปดูนะครับผมได้ลุ้นดีเราได้ไม่ต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับลุยส่วนใหญ่ก็ได้แต่เพชรนะครับถ้าใครชอบสุ่มสายสุ่มอะไรเนี่ยสายลุ้นแล้วก็คิดว่าคุ้มนะสี่ร้อยบาทพี่ว่าพี่คุ้มอยู่เพราะพี่ก็ไม่มีความรู้เลยแต่แบบเป็นคนชอบสุ่มไงเติมทีเล่นเพชรซิมก็หมดเป็นแสนอยู่แล้ว <laughs> สุ่มกล่องสุ่มไข่สุ่มอะไรหมดแบบโห เป็นล้านอ่ะ แต่ลองดูแบบนี้ว่าพี่จะเติมถึงล้านหรือเปล่านะครับผม มันมีแบบเปิดรวดเดียวว่าแบบเปิดทั้งหมดไปเลยห้าร้อยอันอ่ะ ผมเปิดเหนื่อยมากทุกคน พูดจริงไม่ได้พูดเล่นเลยว่าเปิดเหนื่อยจริง มันได้เยอะมากอ่ะ อันนี้คือแบบยังไม่ได้ยังไม่รวมกับเอาเพชรไปสุ่มตัว unique อีกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวแล้วตัว mythic เนี่ย อันนี้คือก็ได้มาสองตัวแล้วนะ อันเหลือไข่อีก แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะได้ไข่หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าคงจะได้แหละ ไอ ดี ไก่หลังจากนี้สักประมาณร้อยสองร้อยตัวครับ น่าจะพอมีให้เห็นอยู่
Two thousand years later.
เอาละทุกคนเราก็เดินทางมาถึงน่าจะชุดสุดท้ายผมก็สิบลูกสุดท้ายนะผม เออ หมดสักทีกว่าจะหมด เปิดนานมากครับ เปิดอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงอะ เมื่อกี้เหมือนพี่จะสะสมครบแล้วนะครับเจ็ดลูกซึ่งก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองมาเปิดกันนะครับกดใช้ไปเลย อุ้ย อุ้ย โอ้สวัสดีเจ้ามังกร มังกรในเรื่องโงกุลนี่หว่าเดี๋ยวดูซิเราต้องการนี่เราเลือกอันนี้ละกันนะครับผมซึ่ง โอเค โอ้โหได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะครับผมแต่ก็น่าจะดีอยู่ตอนนี้เท่ากับว่า ไอ ดี นี้เรามีเขาเรียกว่าอะไรวะ unit ที่เป็น mythic นะครับผมทั้งหมดสามตัวละไม่รู้นะครับมันดีหรือเปล่าแต่ดูจากทรงมันก็ไม่น่าดีหรอกแต่มันเป็น limited นะครับก็เก็บเก็บมันไว้หน่อยก็ที่เปิดไปก็จะมีได้มาอันนี้นะครับผมก็เป็นแคปซูลที่เอาไว้เปิดหา Star Fruit นะครับ ก็นี่เลย เปิดไปก็ได้มาค่อนข้างเยอะอันนี้จริงๆมันเกินไปเยอะมากนะครับแต่มันโดน delete ไปเพราะว่ามันเต็มเนาะ จบได้มาอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนะครับกับเก้าร้อยกว่าๆนะครับผม ไอ ดี นี้ครับ ไอ ดี นี้ที่เป็น ไอ ดี ไก่นะครับเป็น ไอ ดี ที่สามารถพร้อมเทรดเลยนะครับผม ยี่สิบ ครั้งต่อวันนะครับก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับผมส่วนของพวกนี้โพไซดอนเห็นว่าเอาไปทำโพไซดอนนะครับส่วนเพชรก็เดี๋ยวผมจะดองไว้ไอดีนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับจะมาลองปั้นต่อนะครับว่ามันจะได้อะไรแต่คร่าวๆก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้ครับถ้าเราซื้อดีมานะก็จะมาทำก็ได้ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวพี่อาจจะเก็บไอดีนี้ไว้ถ่ายคลิปนี้แบบลงในช่องนี้ยาวๆเลยนะครับก็คือเอาไว้เล่นเป็น ไอ ดี หลักเลยนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวอาจจะหาซื้อ ไอ ดี เทพสัก ไอ ดี หนึ่งเอาไว้เก็บพวกตัว limited ที่แพงๆนะครับไอ้พวกนั้นอาจจะมีเล่นไว้บ้างเนาะโอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมใคร ดูแล้วว่าคุ้มหรือไม่คุ้มกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ